ใช่
บางทีมันตั้งแต่เห็นแล้ว นะเหมือนกับพระที่ไปบิณฑบาตกลับมา ก็จะพิจารณาอาหารอันไหนที่มันจะสะดวกแก่การเอาไปใช้ เอาไปฉัน อย่างของโยมก็มีอาหารอะไรบ้างอ่ะเปิดปิ่นโตมาแล้วอันไหนชอบบ้าง
เปิดปิ่นโตปุ๊บโยมก็เลือกก่อนว่าอันไหนโยมชอบและโยมก็จะ
ตรงนี้นะ เนี่ยให้เรียนรู้นะอย่างนั้นนะไม่ใช่เรื่องเสียหายหรอกเพราะว่าตัณหาเขาชอบอันไหนที่เขาชอบที่เขาชอบรสแบบนั้นชอบอาหารแบบนั้น
อันนั้นก่อน
โยมชอบอะไรบ้างอ่ะ พอมันเล็งไปเห็นมันมองแล้ว
ใช่
นะตามันเล็งไว้แล้วนะเนี่ยคือลักษณะของรสตัณหาเขา แล้วก็พอเขาได้มาเข้าปากแล้วเขาก็จะ ชอบใจเขาแล้วถูกใจกับตัณหาพูดง่ายๆนะ
ใช่ค่ะรูปเคี้ยวก็ไม่ทันดูแล้วคราวนี้
ไม่รู้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันคนละเรื่องกันแล้วไอ้นั่นมันรักษาตัณหามันเข้าก่อนแล้วตั้งแต่เห็นแล้วแล้วก็เลือกไว้แล้วแล้วก็จ้องแล้วก็ตักแล้ว แล้วก็เคี้ยวกลืนแล้วนะฮะ ที่อาตมาบอกว่าเวลาตาดูอ่ะมันมองหาว่าจะเอาอันไหนในปิ่นโตใช่ไหมอันไหนชอบตักก่อนนะพอตักเสร็จแล้วเข้าปากปั๊บบางทียังเคี้ยวๆอยู่เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
มือไฟฟ้ามาอีกแล้ว เนี่ยในปากก็กลืนแล้วเนี่ยอาตมาเห็นอย่างนั้นโอ้มันตะกาตะกามอย่างนี้แล้ววะ นะ
แต่
เนี่ยธรรมชาติของเขา แล้วศาสนาก็เป็นอย่างนี้แหละแล้วทีนี้ต่อมาก็มันยังไม่กลืนยังไม่จำเป็นใช่ไหมมือถ้ามันหยับจับช้อนอยู่เดี๋ยวมันก็จะเอื้อมไปตักอีกก็วางช้อนไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็มาเรียนรู้อ้าวมันกลืนก่อนแล้วก็ค่อยไปตักนะฮะอย่างเงี้ยต้องเรียนรู้กับเขาแต่ไม่เป็นไร ถ้ายัง กินข้าวอร่อยก็ไม่เป็นไร นะไม่ได้เรื่องเสียหายเลยให้ตัณหามันเข้ามาบ้าง <laughs> รสตัณหาไงความยินดีในรสก็เป็นปกติธรรมดา นะแต่ถ้าไม่อร่อย กินไม่ได้นี่ลำบากนะ บางทีไปโทษแม่ครัวอีกทำอะไรไม่เห็นได้เรื่องเลยไม่เห็นอร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย นะไปจัดแจงโรงครัวอะไรแล้วเงี้ยก็ลำบาก จะให้ไปทำเองก็ทำไม่เป็นอีก ก็ถ้าเป็นสำนวนของ อะไรของภาษาจีนอ่ะ มีไก่มีไก่ก็หอเจี๊ยะ อะไรอะไรก็กินได้ ใช่ไหมแก้ทุกข์ได้ก็แล้วกันเอางั้นนะ มันจะเกิดตัณหาบ้างก็ไม่เป็นไร นะเพราะมันมีปัจจัยให้เกิดมันก็ต้องเกิดของมันแต่ก็เรียนรู้กับมัน ไม่ใช่ตัณหาไม่ดีไม่เอานะต้องเรียนรู้กับเขา อุปมาเหมือนเราจะจับโจรอ่ะนะ เราต้องรู้จักลักษณะหน้าตาของโจรก่อนว่ามันกินที่ไหนมันเที่ยวที่ไหนมันนอนที่ไหน มันปล้นที่ไหนเนี่ยเราถึงจะจับโจรได้ นะโจรอย่างนี้ก็คือ มิจฉาทิฏฐิ นะหรือสักกายทิฏฐิตัวเนี้ยมันป้นทั้ง6ตำบล6ทวาร6อารมณ์6ทวาร6วิญญาณแหละ ป้นอยู่ตลอดตั้งแต่หลับจนตื่นใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเรารู้ มัน ป้นอยู่ บ้านนี้ตำบลนี้อยู่นะป้นทาง เรื่องอาหารอยู่นะเนี่ยตัณหาเนี่ยมันป้นอยู่เนี่ย ก็มาเรียนรู้กับเขาเนี่ย ส่วนจะจับได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งรู้เขาไว้ก่อน รู้ลักษณะหน้าตาของเขาไว้ เขาเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ ทุกเรื่องแหละนะถ้าเขาเห็นว่าดีมีสาระแล้วก็ตัณหาแล้วเข้าทุกเรื่อง เห็นว่าดีมีประโยชน์เอาหมดแหละ แม้แต่การที่จะมานึกบริกรรมนี่เขาก็คิดว่าดีนะ
ใช่
แล้วถึงบริกรรมอยู่ไงแต่เมื่อไหร่ไปรู้ว่าโอ๊ยบริกรรมนี่มันไม่ดีไม่ถูกไม่เอาเอาก็ไปอีกเรื่องแหละ จริงๆก็ ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาหรอกเพราะมันยังไม่รู้ของจริงอ่ะ มันก็ต้องมีบริกรรมแบบนี้แหละ แต่พอมาได้ยินว่าไอ้ของจริงอ่ะมันนิ่งเป็นใบ้นะ ไอ้ที่พูดได้นี่ไม่ใช่ของจริงนะ เนี่ยก็มาเรียนรู้ก็มันอีก ไม่ใช่นึกไม่ดีไม่ถูกไม่เอาถ้ารู้สึกแล้วก็ดีเอาไม่ใช่อย่างนั้นนะเป็นกรณีศึกษาทั้งหมดนี่แหละ แต่อยู่ได้ก็ดีแล้วใช่ไหมฮะ ให้เรียนรู้กับเขาอะ แล้วเมื่อก่อนที่เคยปฏิบัติอะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ว่ากินข้าวอร่อยอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วพอมาอยู่ที่เนี่ย มันก็เป็นแบบนั้นก็ได้ หรือมารู้ก็ได้ รู้ว่ามันอร่อยก็ได้ นะหรือไม่รู้ก็ได้ ไม่รู้ได้ไหม เพราะปกติเขาก็ไม่รู้อยู่แล้ว ไม่รู้ในที่นี้หมายถึงไม่มีสติปัญญารู้นะ
ไม่รู้หรอกว่าก็ ค่ะก็เพลินไปกับอร่อย
มันก็เพลินไปกับอารมณ์นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวก็หมดปิ่นโตแล้วอย่างนี้นะ <laughs> เนี่ยก็เป็นปกติธรรมดานะ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ยของมันก็มาเรียนรู้ นะเรียนรู้เขาทุกเรื่องแหละเพราะตัณหามันเข้าอาศัยทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ นะ และตัณหานี่มันเป็นเจ้าของบ้าน นะ ทุกเรื่องแหละมันเข้าไปหมดแหละนะ ไปแจกแจงทุกเรื่อง นะ ตั้งแต่ตื่นจนหลับแหละ เอาเรื่องอาหารมีอะไรที่จะ อีกไหม
เรื่องอาหารไม่มีแล้วค่ะ
อ้าวไม่มีก็จบ
มี ยังค่ะอีกนิดนึงค่ะ
หรือเอาอีกหน่อยก็ได้
คือโยมจะเล่าว่าเย็นเย็นวันพุธนะคะที่โยมออกไปกวาดตรง ข้างๆไม่ใช่ไม่ใช่ถนนทางเดินข้างเรือนนะคะ
เอาไม่ห้ามไปบริหารร่างกายบ้างก็ได้
อ๋อค่ะ
แล้วยังไง
วันนั้นโอ้โยมจำได้เลยว่าโยมรู้สึกมีความสุขมากเลยโยมก็ออกไปกวาด
อ๋อ รู้สึกว่าจะมาวันแรกหรือไงนะที่ไปฝาดหรือวันที่สอง
ไม่ใช่ อันนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
อ๋อที่ไปฝาดถนนฝาดใบไม้อะไรนะนะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ กวาดไปกวาดไปก็มีสติรู้สึกว่ามีสติบ้างอะนะคะแล้วก็ฟุ้งบ้างแล้วก็รู้อะไรรอบตัวแต่พอกวาดไปสักค่อนทาง เออ มันเหมือนเป็นภาพช้าค่ะ
ภาพ
ใช่ค่ะ
slow motion
ใช่ค่ะโยมแบบอ๋อนี่กำลังก้าวแล้วก็มือกำลังแบบแหมมันเป็นภาพช้ามากเลยค่ะ แล้ว
ปกติมันทำแบบนั้นแล้วไม่รู้ละมั้ง แล้วต่อมามันมีสติไประลึกรู้ มันเหมือนกับว่ามันตอนแรกมันก็ทำด้วยความเคยชินนะ อาตมาเคยเห็นอย่างนี้นะไม่รู้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคือตอนแรกก็ทำอย่างเงี้ยยืนเดินนั่งนอนฝาดถูอะไรต่างๆเนี่ย แบบ ไม่มีสติอ่ะก็ทำ
อ่า
แต่พอเวลามีสติเอ๊ะทำไมเราเดินช้า เราทำช้า จริงๆก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ความรู้สึกอ่ะมันต่างกันคือมีสติกับไม่มีสติ ไม่รู้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า มันเหมือนกับช้าแต่จริงๆมันก็ทำแบบนั้นแต่ว่ามันไม่เคยรู้ไม่เคยมีสติ
แสดงว่าตอนที่ภาพช้านั่นคือเรามีสติใช่ไหมคะ
ก็ใช่
แล้วที่ผ่านมาตั้งค่อนทาง
ที่ผ่านมาเราทำเราก็แต่เราไม่มีสติไงทำช้าทำเร็วก็ไม่รู้อ่ะแต่เราไม่มี แต่เวลามีสติมันเหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมเราทำช้าเหมือนมี ค่อยๆทำ slow motion อย่างนั้นแต่จริงๆก็ทำแบบนั้นแหละแต่ไม่รู้ไม่มีสติเท่านั้นเอง ไม่รู้นะแต่อาตมาเห็นว่าตอนที่เราไม่มีสติเราก็เดินแบบนี้แหละแต่พอเวลามีสติเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าเราเดินช้า เวลาทำอะไรก็เหมือนกันเวลาไม่มีสติเราก็รีบๆทำอะไรอย่างนั้นแหละแต่พอเวลามีสติเอ๊ะทำไมมันรู้สึกว่ามันเร็วหรือมันช้าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่โยมกวาดมาตั้งค่อนทางนี่โยมไม่มีสติเลยใช่ไหม
น่าทำนองนั้นน่ะ แต่พอมีสติแล้วรู้สึกว่ามันช้าน่าจะเป็นอย่างนั้น
แวบเดียวนะคะ
ใช่ขณะที่ รู้ว่าช้าทำช้าๆนั่นแหละแต่จริงๆแล้วก็ทำแบบนั้นแหละ นะ แต่ว่าสติมันไม่มีไปไหนก็ไม่รู้ละ ไม่ต้องไปตามหามันหรอกแต่เวลามีสติมันจะรู้สึกว่ามันอาการท่าทางมันช้าลง ใช่ไหมฮะเวลาเดินก็เหมือนกันก็เดินช้าๆแต่จริงๆมันก็เดินปกตินั่นแหละ แต่พอมีสติเหมือนกับมันเดินช้า เนี่ยลองไปดู หลายๆเรื่องอะนะ ฝาดก็เหมือนกันถูก็เหมือนกันเวลาไม่มีสติมันก็อีกอย่างหนึ่งเวลามีสติก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ไอ้เรื่อง มีสติในการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยอาตมาเองเคยได้ยินเขามานะบอกว่าให้มีสตินะทำงานก็ให้มีสตินะ เอ๊ะแล้วสติมันเป็นยังไงวะมันไปตั้งยังไงมันไปหาที่ตั้งสติมันต้องมีที่ตั้งว่าอย่างนั้นเถอะ ไปตั้งที่ไหนเนาะตั้งที่แขนหรือตั้งที่ขาอะไรอย่างนั้นมันก็ไปหาที่ตั้งอีกแต่จริงๆไม่มีหรอก ไม่มีเราคิดไปเองแต่เวลามีสติอ่ะ เอาอย่างที่โยมเล่ามาแหละมันช้าอย่างนั้นนะมันถึงรู้ว่าเราช้านั่นน่ะมีสติแล้ว แต่เวลาที่ไม่รู้ไม่มีสติอ่ะมันช้าหรือมันเร็วมันก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โยมคิดว่าโยมมีสติตั้งแต่ต้นเริ่มกวาดอ้าว
มันต่างกันนี่ตรงที่เรามีสติอ่ะเราจะรู้มารู้เนื้อรู้ตัวตรงนั้น แต่ตอนที่ไม่มีสติเราก็ทำแบบนั้นนะแต่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรหรอก มันเหมือนกับว่าเรามีสติ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่สติตรงนั้นมันเหมือนกับว่ามีแต่ว่ามันไม่มีเหมือนกับที่เราเคยมีสติจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับมีอะไรที่มันสติของเราที่เราคิดว่าเป็นสติอ่ะ มันลองไปเทียบเคียงดูนะกับมีสติจริงๆอ่ะมันต่างกัน ที่ว่ามีสติที่แรกมันเป็นยังไงมันอาจจะรวมๆนิ่งๆอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่คิดนึกปรุงแต่ง ไม่ฟุ้งซ่าน หรืออาจจะนิ่งๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรนะฮะ แต่ไม่ใช่สติตัวจริงก็แล้วกันนะแต่สติตัวจริงมันอีกอย่างหนึ่ง มันจะมารู้เนื้อรู้ตัวตัวสติตัวเนี้ยแล้วมันจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราทำอย่างนี้อย่างนั้นช้าอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะต่างกับที่เราทำแล้วเราไม่รู้อะ ทำเร็วหรือทำช้าก็ไม่รู้อะแต่เวลามีสติเมื่อไหร่อะมันจะรู้อ๋อนี่เราทำช้านี่เราทำเร็วนะ เดี๋ยวจะเทียบเคียงให้เห็นอีกอันหนึ่งเวลาฝาดเราเห็นมด ตอนแรกไม่เห็นมดหรอก ฝาดที่เรือนที่กุฏิเราก็ฝาดเร็วๆ แต่พอเราไปเห็นมดเอ๊ะทำไมเราฝาดช้า มันเร็วกับช้าต่างกันฝาดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน ทำไมเราถึงฝาดเร็วเพราะเราไม่เห็นมด แต่พอเราไปเห็นมดเราฝาดช้า มันต่างกันตรงที่เร็วกับช้าแต่ว่ามีสติกับหลงลืมสติก็คล้ายๆอย่างนี้แหละตอนแรกเราไม่มีสติก็ฝาดไป แต่พอมีสติเห็นมดแค่เกิดกรุณาสงสารมดเอาก็เลยต้องฝาดช้าๆเพราะเดี๋ยวแขนขามันจะพิกลพิการ
อืม
<laughs> เนี่ยมันลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะ ที่เรารีบอ่ะเดินก็เหมือนกันอ่ะยกตัวอย่างเช่นโยม ฝาดถนน หนทางทางนั้นน่ะใบไม้ โยมว่ามีสติเหรอ
โยมคิดว่าโยมคิดว่ามีค่ะ
คิดว่ามีใช่ไหม แล้วตอนที่ ต่อมาเวลามีสติแล้วก็รู้สึกว่ามันช้าล่ะมันต่างกันไหม
ต่างค่ะเหมือนกับว่าสติทีแรกเนี่ยที่คิดว่ามีเนี่ยนะคะเป็นสติเจือจางแต่ไอ้สติที่เป็นภาพช้าเนี่ยโอ้มันเป็นสติจริงจัง
แบบ รวมๆนิ่งๆอยู่ที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เหมือนกับว่ามันจะมีสติอย่างนั้นแหละนะ เหมือนตั้งใจจะทำอะไร มันจะจิตมันจะรวมแบบนั้นนะ เอาสติที่มีจริงๆนั่นแหละตรงนั้นนะของจริงเขาจะรู้เลยว่าทำไมเขารู้สึกว่าเราฝาดช้าเราเดินช้า นะ เป็น สติอะและอีกอย่างสตินี่มันก็เป็นองค์ของสมาธิ แต่สติตัวนี้มันจะสามารถระลึกได้เนี่ยทำไมเราถึงทำช้าเดินช้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นแบบสมาธิอ่ะ มันจะรวมๆนิ่งๆอยู่ที่ใจมันไม่ได้ออกมารู้กายที่กำลัง เดินกำลังฝาดกำลังทำอะไรหรอกเนี่ยมันลักษณะคล้ายๆกัน
อืม
ที่โยมว่ามันเป็นสติที่แรกอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็สติตัวจริงที่ว่าเนี่ยเขาจะต้องมารู้ ที่เป็นปัจจุบันด้วยนะ สติที่กำลังระลึกอยู่กำลังระลึกอยู่ที่กาย
ค่ะ
เนี่ยก็
รู้อยู่ที่กายค่ะ
อย่างเนี้ยพอระลึกอยู่ที่กายปั๊บเนี่ย ตัวเนี้ยสติเขาจะมีและลักษณะของสติเขาเนี่ย มันมีธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะระลึกได้ ตัวธรรมชาติเขาก็จะระลึกได้ว่าเราอยู่ในอาการท่าทางยังไง เห็นไหมเช่นกำลังฝาดกำลังถูกำลังอะไรเนี่ยเขาจะระลึกตรงนั้นได้ปัจจุบันตรงนั้น
อืม
เห็นไหมฮะแต่ถ้าเป็นลักษณะของอีกอย่างสมาธิอ่ะ เขาจะไม่ระลึกเหมือนสติอย่างนี้นะเขาจะเฉยๆนิ่งๆดิ่งๆเพลินๆเหมือนเข้าถ้ำอะไรอย่างนี้แหละ
อืมค่ะ ค่ะ
เขาไม่รับรู้อาการท่าทางที่จะนิ่งหรือไหว เนี่ยอาการท่าทางอย่างนี้เขาจะไม่รู้หรอก แต่มีสติไหม มันก็เป็นองค์ของ สติเหมือนกันสมาธิแบบนี้นะความเพียรกับสติแหละเป็นองค์ของสมาธิอยู่ แต่ไม่ใช่สติแบบที่เป็น วิปัสสนาก็แล้วกันวิปัสสนานี่เขาจะรู้ตัวว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยอิริยาบถใหญ่เช่นกำลังเดินอิริยาบถย่อยเช่นกำลังอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันปัดฝาเช็ดถูอะไรอย่างเงี้ย เขาจะออกมารู้ได้ทั้ง อาการที่กำลังทำอยู่ตรงนี้